สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษนะคะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro อีกแล้ว เปิดไพ่ทายดวงให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะ ประจำเดือนกันยายน 2563 นะจ๊ะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณชาวราศีเมษที่เมตตาช่วยเหลือกันมาตลอดนะ ขอบคุณที่กด Subscribe กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กัน และขอความเมตตากรุณาใครที่เข้ามาดูเข้ามาชมจะคนใหม่ก็ดีคนเก่าก็ดี ยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วย และใครที่แชร์คลิปของ Somma Taro คลิปไหนก็ตามขอให้เฮงเฮงรวยรวยคิดสิ่งใดให้สมปรารถนา ให้เป็นเศรษฐีเงินล้านนะจ๊ะสำเร็จสมหวังดังใจนะ ก่อนอื่นต้องย้ำว่าดวงนี้เป็นดวงโดยรวมดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศี เดี๋ยวแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทย แล้วก็เดี๋ยวจะแปะวันที่ไว้ให้นะ ด้านหน้าของคลิป ฟังทั้งแบบลัคนาก็ได้ ฟังทั้งราศีก็ได้ หรือฟังทั้งสองคลิปประกอบกันก็ได้ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปส่วนตัว เป็นดวงโดยรวมๆนะคะ การเงินการงานความรักและสุขภาพ ก็ฟังประกอบการตัดสินใจ ฟังเป็นคำแนะนำ อยากส่งพลังบวกหากันก็คอมเมนต์แชทมา แล้วถ้าอยากส่งต่อสิ่งที่ดีที่คุณประทับใจ ฝากแชร์คลิปส้มมะพยากรณ์นะจ๊ะ ให้ด้วยนะ แล้วก็ถ้าสนใจดูดวงส่วนตัว ช่วงนี้โปรโควิด 3 คำถาม 59 บาท 5 คำถาม 99 บาท ทักแชทมาในเพจส้มมะพยากรณ์โอนเงินส่งสลิปแล้วพิมพ์คำถามมาเป็นข้อๆได้เลย แต่ถ้าจะเปิดพื้นดวงเนี่ย การเงินการงานความรักสุขภาพ 259 บาท ราคานี้ก่อน 3 ทุ่มนะจ๊ะ ฝากเพจส้มมะพยากรณ์ด้วย ฝากช่อง Somma Taro ไว้ด้วยนะจ๊ะ ขอเมตตากรุณาชาวราศีเมษช่วยกันหน่อยเนาะ เดี๋ยวมาดูกันก่อนว่ามันจะเป็นเช่นไรกันบ้างเนาะ The Sun 7 ดาบ The Hangman เด็กถือเหรียญ The Magician 7 เหรียญ 8 ดาบ 2 ไม้เท้า 10 ถ้วย และ6 เหรียญค่ะ จริงๆเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับชาวราศีเมษในเดือนกันยายนนี้ ราศีเมษลัคนาเมษ จริงๆแล้วเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะ เงินเงินทองทอง จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าเงินดีไหม เงินดีไม่มีปัญหา เข้าเรื่องเลยแล้วกัน เรื่องแรกที่อยากจะพูดก็คือเรื่องของเงิน เงินเนี่ยมาจากความขยัน การกระตือรือร้นมุ่งมั่นทำมาหากิน ตั้งใจทำมาหาเงิน โดยเฉพาะงานอาชีพอะไรที่ใช้ปาก ใช้ปากทำมาหากิน ใช้ปากหาเงิน งานเซลล์ งานติดต่องานเจรจางานประชาสัมพันธ์ งานกินคอมมิชชั่นประสบความสำเร็จดี คนที่กระตือรือร้น The Sun เนี่ย เป็นตัวแทนของความสำเร็จ เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ ใครที่ตกงาน ใครที่ว่างงานอยู่ รอคอยอีกสักระยะหนึ่ง เพราะว่า The Hangman มันยังมีเรื่องติดติดขัดขัดอยู่ ขอแค่คุณไม่ย่อท้ออะ ตรงไหนเปิดรับสมัครยื่นไปเลยใบสมัครอะ กรอกใบสมัคร ยื่นใบสมัครทุกที่ ท้ายที่สุดความอดทน ความพยายาม ความกระตือรือร้น จะทำให้คนตกงานว่างงานได้งานใหม่ แต่สำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่ในระยะนี้ จริงๆภายในองค์กรน่ะ มันไม่มีปัญหาหรอก แต่เราอ่ะ จะเจอคนปากหวานก้นเปรี้ยว การนินทาว่าร้าย การใส่ร้ายป้ายสีลับหลัง หรืออะไรแบบเนี้ย มันเป็นกันทุกๆองค์กร ไม่ต้องเก็บมาคิด ไม่ต้องเก็บมาเครียด ใครจะนินทาเราว่ายังไงช่างมัน ใครจะพูดว่าอะไรลับหลังช่างมัน สังคมสมัยนี้มันเป็นสังคมจอมปลอม หาคนจริงใจยาก เราก็จำเป็นจะต้องใส่หน้ากากเข้าหาทุกคน อยู่ให้ได้ อยู่ให้เป็น ตอแหลมาฉันก็ตอแหลกลับ ฉันก็ไม่โกงนะ แต่น้ำขุ่นไว้ใน น้ำใสไว้นอก แล้วอย่าไปแคร์คำคน อย่าไปสนคำพูดของคนอื่น เราจะได้ทำงานอย่างมีความสุข แค่นั้น นอกนั้นเรื่องงานไม่มีปัญหาอะไรเลย แม้ว่ามันจะมีภาระเข้ามาบ้าง 7 ดาบ ให้เราต้องทำ ให้เราต้องแก้ไข หรือบางครั้งงานตึงเครียด งานกดดัน เจ้านายกดดัน แต่ The Sun มันคือแสงสว่าง ทุกๆปัญหามีทางแก้ ทุกๆปัญหามีทางออก ดังนั้นทำดีมีคนเห็น พิสูจน์ตัวเองให้ได้ แล้วเจ้านายจะได้รับความยุติธรรม คุณจะได้รับความยุติธรรมจากเจ้านาย เจ้านายจะให้ความยุติธรรมกับคุณ อะไรที่ติดขัดอยู่จะได้รับความช่วยเหลือที่ดี จะได้รับคำแนะนำที่ดี อะไรที่มืดแปดด้านจะมีแสงสว่าง จะมีทางออก แต่เราต้องใช้ปากให้เป็นประโยชน์ แค่นั้น นอกนั้นเรื่องงานไม่มีปัญหา แต่สำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ จะทำหุ้นส่วน จะทำคนเดียว หรือจะทำร่วมกับคนในครอบครัว แนะนำว่าช่วงนี้ อย่าเพิ่งลงทุนเพิ่ม ใครที่คิดจะรอลงทุนเพิ่มรอให้ของเก่ามันได้กำไรกลับคืนมาก่อน ความกล้าได้กล้าเสียบางครั้งมันก็ใช้ไม่ได้กับทุกๆเรื่องนะ ถ้ามันมองเห็นหนทางที่จะขยับขยายไม่ได้ ก็อยู่ตรงนี้ เอาแค่ตรงนี้ ทำตรงนี้ให้ดีที่สุด อาจจะต้องใช้ไอเดีย อาจจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือต่อยอดอะไรบางอย่าง หรือปรับเปลี่ยนรูปแบบอะไรบางอย่าง แต่อย่าเพิ่งลงทุนเพิ่ม แค่นั้น นอกนั้นไม่มีปัญหา ส่วนเรื่องเงินสำหรับชาวราศีเมษ 6 เหรียญ หลายคนได้รับเงินจากเจ้านาย หลายๆคนได้รับส่วนแบ่งทำธุรกิจหุ้นส่วนหรืออะไรแบบนี้ เงินจะเข้าเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกไง ค่อยๆเริ่มจากเล็กไปหาใหญ่ ค่อยๆคิด ค่อยๆขยับ ค่อยๆขยาย ตอนนี้รายได้ของคุณยังดีอยู่ แม้ว่ามันจะมีปัญหา แม้ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายหลายๆอย่างรออยู่ก็ตาม แต่โดยรวมแล้วการเงินไม่ติดขัด แล้วที่สำคัญคุณเป็นคนหาเงินเก่ง คุณเป็นคนหาเงินเก่ง ใช้ความรู้ความสามารถของคุณหาเงินได้เยอะได้ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยบริหารให้ดีแล้วกัน ถึงแม้ว่ามันจะรับซ้ายจ่ายขวาหน่อยนึงนะ บริหารให้ดีโดยรวมไม่ช็อต เพราะฉะนั้นจงเชื่อมั่นว่าคุณจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี อะไรที่มันยังไม่จำเป็นก็พับโปรเจกต์ไปก่อน โครงการที่จะต้องใช้เงินเยอะๆหรือใช้เงินมากๆ อันนี้ต้องระมัดระวัง กับอีกอันหนึ่งระวังคนจะมาขอยืมเงินนะ ขอยืมเงินทั้ง7เหรียญทั้ง6เหรียญจะมีคนมาเบียดเบียน อยู่ที่คุณแล้วล่ะ ถ้าให้คนอื่นยืมไปแล้วมันสุ่มเสี่ยงว่าจะไม่ได้คืนก็ไม่ต้องให้ยืมตัดประเด็นทิ้งไปจบ แต่ถ้าคุณจะแบกหน้าไปขอความช่วยเหลือจากใคร คุณจะได้รับความช่วยเหลือทางการเงินนะ ช่วงนี้กระเป๋าตังค์ระวังให้ดี ของมีค่าเก็บรักษาให้ดี ระมัดระวังมันจะสูญหาย นอกนั้นเรื่องเงินสามารถรอดพ้นไปได้ ไม่ต้องกลัวไม่มืดแปดด้านไม่ช็อตไม่ติดขัดแต่คุณต้องขยันมากกว่าปกติ ขยันมากกว่าปกติ และบริหารจัดการการเงินให้ดี ส่วนคนที่รอคอยมรดก รอคอยเงินส่วนแบ่งหรืออะไรบางอย่าง เดือนนี้จะสำเร็จสมหวังดังใจ เรื่องของครอบครัวเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้จ่าย มันจำเป็นต้องแบกรับ ก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ก็บริหารจัดการการเงินดีๆ แบ่งเงินให้เป็นสัดเป็นส่วนก็แล้วกันเนาะ นอกนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะว่าอย่างที่บอกคนขยันไม่มีวันอดตาย แล้วคนราศีเมษเป็นคนหาเงินเก่งนะ อีกอย่างหนึ่งเรื่องความรัก คนมีคู่เนี่ยบางครั้งอ่ะมันมีอะไรลับๆไม่เปิดเผยหรือการทำอะไรลับหลังคนเราเนี่ยบางทีต้องยึดถือคตินะความลับมันไม่มีในโลกถ้าแฟนคุณนอกใจเขาไม่สนใจคุณเขาใส่ใจคุณน้อยลงหรืออะไรแบบเนี้ยหรือว่าเขามีอะไรมีชู้มีกิ๊กปกปิดซ่อนเร้นอยู่คุณจะได้รู้ความจริง The Sun เนี่ยเป็นแสงสว่างถ้าเขาโกหกคุณ คุณจะได้รู้ความจริงใครที่อึดอัดใจใครที่รู้สึกว่าเป็นทุกข์ใจกับความรักกับคนรักไม่ว่าจะเป็นเขาไม่สนใจเขาไม่ใส่ใจหรือเขานอกใจหรือบางคนแฟนจับผิดจับพิรุธกระดิกตัวไปไหนไม่ได้เลยแล้วทำให้เรารู้สึกว่าอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยก็ห่างกันสักพักดีไหมต่างคนต่างอยู่อยู่ในพื้นที่ส่วนตัวกันสักพักดีไหมแล้วค่อยกลับมาเมื่อต่างคนต่างสบายใจอะแล้วค่อยกลับมาคุยกันอีกครั้งดีไหมแล้วอย่างที่บอกความลับไม่มีในโลกนะแค่นั้นส่วนคนที่เป็นรักระยะทางไกลแฟนอยู่คนละที่อยู่คนละทางก็ไม่จำเป็นต้องไประแวงมากมายขนาดนั้นโทรคุยกันบ้างวิดีโอคอลเปิดหน้าให้เห็นกันบ้างหรืออะไรแบบเนี้ยคือระมัดระวังเรื่องการสื่อสารการโกหกมันก็มีอยู่แหละนะหลายๆอย่างแต่ถ้ามันอึดอัดมากจนเกินไปลองห่างกันสักพักดีไหมแล้วถามใจตัวเองดูซิว่าเรารักกันมากแค่ไหนแล้วเราพร้อมจะไปต่อหรือเปล่าถ้าคิดแล้วเนี่ยการที่มีเขาอยู่ในชีวิตแล้วเรามีความสุขมากกว่าก็พร้อมที่จะไปต่อแต่ถ้ามันไปต่อกันไม่ได้แล้วก็อย่าฝืนนะหลายๆคนนี่ก็เข้าใจอยู่ว่า มีลูกแล้ว มี โซ่ทองคล้องใจกันแล้วมันก็อึดอัดนิดนึงมันก็ลำบากใจนิดนึงแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดอะเราแก้ที่ตัวเขาไม่ได้ไงบางคนเนี่ยแฟนเจ้าชู้ชอบพาผู้หญิงเข้าห้องหรือผู้หญิงเองบางคนก็ชอบเจ้าชู้มีกุ๊กมีกิ๊กหรืออะไรแบบเนี้ยถ้ามันปรับที่เขาไม่ได้ก็อาจจะต้องปรับที่เราถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงจนเกินไปแล้วเรายังยอมรับได้อยู่ก็ไปต่อเนาะ ส่วนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องพยายามต่อไปนะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยในระหว่างที่เขาดูใจกับเราแล้วเขาก็มีคนอื่นอยู่ในความสัมพันธ์ด้วยอยากจะให้คุณ move on แค่นั้นแหละให้ความยุติธรรมกับตัวเองส่วนคนที่เป็นโสดลันลาปาร์ตี้ไปก่อนมีเกณฑ์จะได้เจอคู่ที่เด็กกว่าหรือหลายๆคนจะได้เจอจากโลกโซเชียลนะหรือว่าแอปพลิเคชันออนไลน์แอปหาคู่ต่างๆนำพาให้เจอแต่หลายๆคนที่เพิ่งอกหักมาช้ำรักมา อย่าไปจมปักอยู่กับอดีตมาก อยู่เงียบๆคนเดียวแล้วสบายใจก็อยู่ไป แต่อย่าถึงขั้นกักขังตัวเองปิดกั้นสัญญาปฏิญาณว่าชาตินี้จะไม่มีใครอีกแล้ว ไม่ต้องถึงขั้นนั้น ออกไปเจอเพื่อน ออกไปเจอฝูง ออกไปลันลา ออกไปปาร์ตี้ ออกไปเจอสังคมบ้างนะ นอกนั้นก็ มัน ไม่รู้สิ ความรักอ่ะมันเป็นเรื่องที่พูดยาก ถ้ามันไม่สบายใจเราก็จำเป็นต้องหาทางออก หรือปรับเปลี่ยนวิธีการคิด ให้คิดยังไงก็ได้ที่เราสบายใจนะ หรือเลือกด้วยเหตุผล ตัดสินใจด้วยเหตุผล คนเราต้องหาความสุขใส่ตัว เอาความสุขของตัวเองเป็นที่ตั้ง แต่ความสุขนั้นต้องไม่เป็นความสุขที่เกิดจากการเบียดเบียนคนอื่นนะจ๊ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพระมัดระวังหลายคนมีเกณฑ์จะได้ผ่าตัด หรือหลายๆคนมีเกณฑ์ในเรื่องของปัญหาที่เกี่ยวข้องกับสายตาหรือโรคตาการมองเห็นแสงสว่างตาฝ้าตาฟางเห็นไม่ชัด กับอีกอันหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือระบบไหลเวียนโลหิตหรือเส้นเลือดในสมองหรือ ในเรื่องของเลือดลมที่เกี่ยวข้องกับระบบความดันโลหิตภายในร่างกายหลายๆคนที่เป็นโรคความดันก็ให้ระมัดระวังด้วยในระยะนี้ ส่วนการเสริมดวงช่วงนี้แนะนำว่าทำบุญด้วยแสงสว่าง เติมน้ำมันตะเกียงบำรุงค่าน้ำค่าไฟ หรือทำบุญกับมูลนิธิโลกตานะจ๊ะ หลายๆคนที่นอนไม่หลับฝันร้ายหรือฝันแปลกๆช่วงนี้ก็อาจจะมีโชคมีลาภจากความฝัน หรืออาจจะมีโชคมีลาภกับเด็กๆอยู่บ้าง หรือใครสนใจอยากทำบุญกับสถานสงเคราะห์บูชา กุมารอะไรอย่างเงี้ย คือเกี่ยวกับเด็กอะสงเคราะห์เด็กทำบุญกับบ้านเด็กกำพร้า แล้วหากุมารมาบูชา หรือใครที่มีกุมารอยู่ที่บ้านอยู่แล้วอะก็ให้ข้าวให้น้ำหน่อย หรือทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับกุมารที่ท่านบูชาสักหน่อย แล้วอะไรที่มันติดติดขัดขัดอยู่ในระยะนี้ ความอึดอัดใจความทุกข์ใจหลายๆอย่าง มันจะค่อยๆคลี่คลาย กำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับชาวราศีเมษก็คือครอบครัวนะ และอีกหนึ่งกำลังใจจากส้มมะเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมษ ดูดวงส่วนตัวทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ วันนี้ลาไปก่อนฝาก Subscribe ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ มีอะไรคอมเมนต์มาส่งพลังบวกเป็นกำลังใจให้กัน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ